ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็นกับผม กู้คูลลิสใน ShowTimePodcast เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้คูลลิสและนี่คือรายการ Showtime ของ Mission to Pluto ครับ ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่สี่แล้วนะที่เราได้มาพูดคุยกันนะก็ถือว่าผมทำมาได้สักระยะหนึ่งนะพ้นระยะการปรับตัวไปเรียบร้อยแล้วนะก็คิดว่าหวังว่าทุกคนคงจะชอบผลงานที่ผ่านมานะแล้วก็จะติดตามมันต่อไปด้วยนะครับแต่เรื่องราวในวันนี้มีความพิเศษหลายประการด้วยกันอย่างแรกก็คือเรามีแขกรับเชิญเป็นครั้งแรกของรายการของผมนั่นก็คือคุณโจอี้จากรายการ Sport Journey เพื่อนบ้านของ Mission to Pluto เรานี่เองสวัสดีครับ
โอ้โฮ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่กู้ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ แหม ถ้าคนที่ได้เคยฟัง
ครับผม
Sport Journey เนี่ยก็อาจจะ
อ่า
คุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยฟัง กราบแล้วครับ ไปฟังหน่อยนะครับผม
<laughs> ครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกลนะบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่เองนะ
<laughs> ครับ
ก็สาเหตุที่เอาคุณโจอี้มา featuring กันในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะครับคือทาง
ครับ
Mission to Pluto เนี่ยได้รับสิทธิพิเศษ
นี
เป็นตั๋ว่หนังรอบสื่อ
ใช่ครับ
ให้เราไปชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า The End of the Storm
อืม
นะครับก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนั่นก็เลยทำให้เกิดการ
ใช่ครับ
crossover กันระหว่างจักรวาลภาพยนตร์และวงการกีฬานะฮะ
ครับผม
จึงเป็นที่มาของ Showtime ในตอนนี้นั่นเอง
ครับ
ก็เอาล่ะเพราะฉะนั้นประเด็นที่เราจะมาพูดคุยเนื้อหาของหนังที่จะมาพูดคุยในตอนนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้นี่แหละ The End of the Storm นะครับ
อืม
เช่นเคยเหมือนกับที่ผมเคยทำทุกครั้งขอเตือนเอาไว้ก่อนว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการสปอยหนัง
อื
อ่าอย่างแบบว่าเต็มที่นะทุกประเด็นเราจะมาพูดคุยกัน
ม อา ครับ
ถ้าท่านไหนที่อยากจะรับชมอรรถรสของหนังด้วยตัวเอง
อืม
เราก็แนะนำให้เข้าไปดูในโรงก่อนนะตอนที่เทปนี้
อืม
on air ก็หนังน่าจะยังไม่ได้ออกจากโรงไปเพราะฉะนั้นก็ไปเสพซะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลอย่างเช่นเราสองคนนะฮะเพราะฉะนั้นก็แนะนำก่อนและหลังจากที่ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยมาพูดคุยกันในส่วนของ
ครับ อืม
comment section นะครับว่าใครมีประเด็นอะไรที่อยากจะแสดงออกแสดงความคิดเห็นนะก็มาพิมพ์คุยกันเดี๋ยวเราจะตามไปตอบกัน
อืม ครับ อา แต่ผมก็ยังคิดอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับพี่กู้ว่า
อ่า
สมมุติว่าคนที่อยากจะไปดูแล้วเนี่ย แล้วกลัวว่าเราจะสปอยล์ จริง ๆ แล้วมันอาจจะ อาจจะไม่ได้เรียกสปอยล์เต็มที่ก็ได้เนาะ เพราะว่า
อืม
ด้วยความที่มันเป็นเนื้อหาสารคดีเนี่ย มันก็จะนำชีวิตจริงของลิเวอร์พูลเนี่ย แล้วก็ผลงานหรือว่า footage ต่าง ๆที่เราเคยเห็นมาหมดแล้วเนี่ยแหละ
อืม ใช่
มารวมกัน แต่ว่าเรียบเรียงใหม่
อ่า
อา
คือจริงๆอ่ะผมเขียนรีวิวส่งไปให้ทีมพลูโต
ครับ
แล้วแหละตั้งแต่วันที่ออกมาจากโรงหนังผมเขียนรีวิวแล้วว่านี่คือหนังที่ แฟนทุกคนไม่ว่าจะแฟนลิเวอร์พูลทุกคนหรือว่าแฟนหนังทุกคนเนี่ยรู้เนื้อเรื่องและตอนจบอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นจะเรียกว่ามันเป็นการ
ใช่
spoil ที่รุนแรงมากอะไรไหมก็มันมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
เออ ผมว่าฟังได้เลยฟังได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
เออสบายใจนะ <chuckles>
อ่าอ่าอันนี้ก็แล้วแต่บางคนอาจจะแบบ
เออ
มันมีรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะที่รู้สึกว่าเอ้ยมันดูแล้วมันเป็นหนังที่พิเศษก็ตรงจุดอะไรเหล่านี้
อืม ใช่ครับ
อ่ะ
อืม
เราจะมาเริ่มคุยกันแล้วกัน
ได้ครับ
ผมขอเล่าเรื่องเท้าความเกี่ยวกับภาพยนตร์โดยรวมสักเล็กน้อยว่ามันเล่าอะไรยังไงนะตัว
อืม
The End of the Storm เนี่ยมันจะเริ่มเดินเรื่องโดยการใช้ตัวเจเกนคล็อปนะครับตัวผู้จัดการทีมแล้วก็ตัวนักเตะชุดใหญ่ของทีมเนี่ยรวมไปถึงแฟนบอลมันจะแบ่งประมาณสามกลุ่ม
ครับ
ในการเดินทางเน้นหลักไปเลยที่ซีซั่นที่แล้ว
อืม
ซีซั่นปี สองพันสิบเก้าทับสองพันยี่สิบ นะซึ่งก็เป็นปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์นั่นเองก็เราจะเหมือนกับติดตามพวกเขาว่าระหว่างตั้งแต่เริ่มฤดูกาลไปจนถึงก่อนหน้านั้นนิดหน่อยช่วงคล็อปเข้ามาคุมทีมใหม่ๆเนี่ยลิเวอร์พูลมันเกิดการเปลี่ยนผ่านอะไรบ้าง
อืม
และหลังจากนั้นพอมาสตาร์ทจริงๆเริ่มฤดูกาลเนี่ยมันก็มีเรื่องราวอะไรมากมายมีขึ้นมีลงมีช่วงโควิดนะวิกฤตโควิดที่ทุกคนน่าจะได้พบเจอแล้วก็ประสบกันมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ไปถึงเหตุการณ์ของการชูถ้วยแชมป์
ครับ
พูดง่ายๆว่าอารมณ์ของหนังทั้งหมดอะผมมองว่ามันเป็นหนังที่ทำมาเพื่อสดุดีเกียรติคุณหรือว่าเหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองอะครับว่าเฮ้ยนี่มันคือแชมป์ในรอบสามสิบปีมันเป็นเรื่องใหญ่นะคือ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 มันก็ฉลองได้อะอ่าผมไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรเป็นหนังที่ดูแล้วมีเกร็ดเกร็ดสนุกดี
อืม <chuckles> ครับ เออ จริงๆๆ ใช่ อืม
มันจะมีปัญหาอย่างเดียวสำหรับผมก็คือมันมีตัวขัดความสุขผมคือผลงานทีมในตอนนี้แหละ
เออ โอ้โฮ นั้นอย่างงี้เราออกตัวกันนิดหนึ่งว่า ก่อนที่เราจะไปดูหนังเรื่อง The End of the Storm เนี่ย
อ่า
ล่วงหน้า หนึ่ง วัน
อ่า
เป็นวันที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมแข่งกับ
คืนวันนั้น
ใช่ แข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ลิเวอร์พูลเตะเอเตะเอฟ เอ คัพกับแมนยูแล้วก็ไปแพ้มาอืม
ครับ เออ ซึ่งเราเห็นผลงานในปัจจุบันเนี่ยว่ามันแบบ โอ้โฮ มันแย่ ย่ำแย่เหมือนกันนะพี่
อืมก็เรียกว่าแย่แหละอืม
แล้วก็ผลงานใน ลีกเราเนี่ยก็ไม่ชนะใครมา ห้า แมตช์แล้วอะแต่พอเรามาดูหนังสารคดีเนี่ย
อืม อืม
ที่มันอาจจะเรียกว่าอวยก็ได้
ก็อวยแหละ
เพราะมันแบบ โอ้โฮ ทุกอย่างมันดูสวยหรู มันดูแบบโอ้โฮ
อ่า
ถ้าพูดแบบบ้าน ๆ เลย โอ้โฮ เราแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
อืม
แต่พอตัดภาพมาชีวิตจริงปัจจุบันมันดูแบบ โอ้โฮ หนังกับชีวิตจริงมันดูโหดร้ายเหมือนกัน ครับ
ผมมองว่ามันเป็นงานฉลองที่มาช้าไปประมาณครึ่งปีอะ
ใช่ เออ
คือคือคือถ้าช่วงแบบเพิ่งทูชูถ้วยใหม่ๆและหนังมันมาเราก็คงจะแบบเฮ้ยอินอะไรมากกว่านี้แต่เอาละไม่เป็นไรเอ่อนอกจากประเด็นนี้เนี่ยก็คงมาคุยเรื่องต่างๆนานาที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้แล้วกันผมถามคุณโจอี้ก่อนว่า
จริง อืม ครับ
สิ่งที่ชอบของหนังเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเอาเท่าที่แบบ on top of your head คิดออก
อา ถ้าผมคิดไว ๆ เลยนะ
อืม
ผมว่า ผมชอบเบื้องหลังการทำทีมที่เราไม่เคยเห็น
อืม
เช่นว่าเราเห็นเลยว่าแบบ เอ้ย มันจะมี เอ่อ ทีมเนี่ยเขาซ้อมกันยังไงบ้าง มีการเคาะบอล มีการ เอ่อ เลี้ยงลูกบอล หรือว่าแม้กระทั่งว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยให้สัมภาษณ์แล้วพูดถึงลูกทีมตัวเองยังไง หรือว่าเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนเนี่ยมีความสนิทสนมหรือ
อืม
relationship กันยังไง เพราะว่าเราจะเห็นเพียงแค่ในสนามว่า
อืม
เอ้ย ต่างคนก็คือเตะบอลนะเนาะไม่ได้มาพูดคุยกัน
อืม
ถ้าเราจะเห็นก็คือต้องไปติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเขา
อืม
แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะให้ได้เห็นว่า เออ อย่างเช่นมันจะมีฉากหนึ่งที่ อ็อกเลตแชมเบอร์เลน
อืม
เขาพูดถึงโมซาลาห์
<chuckles> ที่ล้อเล่นกันว่า
เออ ล้อเล่นกัน
ที่ อ่า แชมเบอร์แลนกำลังสัมภาษณ์อยู่ ออกเล็กกำลังสัมภาษณ์อยู่
ครับ
แล้วโมยืนอยู่หลังกล้องก็ตะโกนมาบอกว่า เฮ้ย มึงพูดถึงกูดีๆหน่อยนะ
เออ
อ่า
ใช่ แล้วอ็อกเลตก็บอกว่า
มึงก็เล่นดีๆดิ <chuckles> อ่า
เล่นได้ดีๆก่อน เล่นให้ดีก่อน แล้วเดี๋ยวจะพูดดีๆให้ โมซาลาห์บอก เฮ้ย กูก็เล่นดีทุกนัดอ่ะนี่
อืม <chuckles>
โอ้โหก็เห็นถึงความมั่นใจ
แล้ว แล้วออกเล็กก็ทำหน้าแบบเหม็นๆแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยเออ
แบบ อะไรวะเนี่ยเออ
ซึ่งมันเป็นการแสดงความสนิทสนมของเพื่อนร่วมทีม
อืม
คือต้องบอกว่าการที่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ดูบอลแค่ เก้าสิบ นาทีแค่ในสนามอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่ได้เห็นโมเมนต์อะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่
คือ คือนะ เรา เราแทบจะไม่เคยได้ยินนักบอลพูดละ
จริง
อ่า ก็คือสั่งเกมอะไรกันปกติวิ่งวิ่งเตะเตะ แต่ว่าพอเราได้มาดูหนังแบบเนี้ย มันทำให้พวกเขามีมิติมากขึ้น มีความกลม มีความเป็นมนุษย์เป็นคนมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งผมมองว่าเนี่ยเป็นจุดที่ดีมากๆของหนัง
แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งก็คือ เราได้เห็นหนทางของความสำเร็จของการเริ่มปลุกปั้นทีม อันแน่นอนผมว่าทุกคนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลอ่ะ เออ แทบจะรู้ไทม์ไลน์หรือทุกข่าวข่าวความเคลื่อนไหว ทุกอย่างแหละที่มันเป็นข่าวในเวลานั้นน่ะนะ แต่พอได้ดูสารคดีเนี่ย เขาจะนำมาเรียงให้เลยว่า เฮ้ย มันมีอะไรเข้ามาบ้าง มีอะไรเข้ามาบ้าง อย่างเช่น อีกหนึ่งตอนที่ผมชอบมากแล้วผมก็นั่งหัวเราะไปกับมันนะ อย่างเช่นว่าตอนเมื่อฤดูกาลก่อน ที่ผู้รักษาประตูของเรา ซิมมงมิญอนเล่
อืม
ไม่ค่อยได้ลงสนาม เพราะว่าการมาของอลิซงเบเกอร์ก็
อืม
ทำให้เขาเนี่ยเดินไปหาเจอร์เก้นคล็อป
นี่ต้นฤดูกาลเลย
ใช่
แล้วเขานำเสนอดีด้วย มัน มันดูฮา
ใช่มันมันฮามาก
เอออ่าเดี๋ยวให้ ให้คุณโจอี้เล่าให้จบก่อน
ครับ คือเหมือนเขาเดินไปหาเจอร์เก้นคล็อปแล้วบอกว่า เฮ้ยบอส ผมคิดว่าผมอยากกลับบ้านเกิดผมอะ ผมจะไปหาความท้าทายใหม่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนี่ว่าเขาไม่ได้เล่นในลิเวอร์พูลเลย แทบจะไม่ได้ลงเลย
อืม
เออ แล้วก็มีเคเลเฮอร์แล้วที่ตอนนี้ก็กำลังฟอร์มดี
อืม
เป็นผู้รักษาประตูสำรอง อ่า ก็อ่ะได้ตกลง ให้ตัดสินใจอนุมัติให้ย้ายทีมก่อนล่วงหน้าฤดูกาลเปิดเพียงแค่ไม่กี่วัน
อืม
แต่กลายเป็นว่าพออลิซงลงสนามปุ๊บ
เจ็บ <chuckles> เจ็บตั้งแต่
เจ็บปั๊บอ้าวตายละ แล้วจะทำยังไงวะเนี่ย
อ่า
แล้วก็การว่าเคเลเฮอร์ที่เป็นตัวสำรอง ดันไปขี่จักรยาน แล้วเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ชนกับรถสิบล้อหรือสักอย่างเนี่ย ข้อมือหักอีก ก็เลยทำให้สโมสรเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูเข้ามาฟรี
อืม
แบบที่ไม่ต้องเสียค่าตัวนะ เอ่อ ก็คืออาเดรียน อ่า ก็คือคนนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าไม่ได้ลงสนามมาประมาณปีนึงแล้ว เขาเหมือนเป็นฟรีอะ ฟรีนักเตะฟรีสัญญาก็ได้เข้ามา
อา
แล้วกลายว่าเขาก็บอกโหมันตื่นเต้นมากที่ว่าจู่ๆวันหนึ่งอะวันดีคืนดีคุณไม่ได้ลงสนามปีหนึ่งก็ต้องมาลงกลายมาเป็นพระเอกแล้วต้องเค้นฟอร์มที่เก่งที่สุดในเวลานั้นออกมาใช้เดี๋ยวนี้เลย
อา ใช่คือมันตลก
เออ
เป็นโชคชะตาที่ตลกที่อยู่ดีๆลิเวอร์พูลก็เสียผู้รักษาประตู สาม คนแรก
ใช่
มือหนึ่ง มือสอง มือสาม ไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปหาตัวตายตัวแทนมา
อืม
แล้วก็
ครับ
บังเอิญเดชะบุญว่าทำผลงานได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือในหนังอะครับ มันจะมีเกล็ดพวกนี้แทรกอยู่เยอะมาก
อืม
อย่างอันนึงที่ผมชอบก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเวลามีแมตช์สำคัญที่จะต้องเตะในลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปบอกว่าทุกคนจะต้องพร้อมที่สุด
อืม
คนขายฮอทดอกยังต้องพร้อม
จริง
ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แม้กระทั่งคนขายอาหารหรือเครื่องดื่มในสนามอ่ะ
อืม
คุณต้องมาสนามให้เร็ว มาให้เร็ว
ใช่
มาเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อม เพราะอะไร เพราะแฟนบอลก็ต้องพร้อม แฟนบอลมา ก็ต้องมาซื้อของคุณเพื่อที่จะเข้าสนาม แล้วไปให้อยู่ในนั้นเร็วๆเพื่อที่จะข่มขวัญทั้งนักเตะของฝั่งตรงข้าม
อืม
และกองเชียร์ฝั่งตรงข้าม คือมันต้องกดกันกระทั่งในอัฒจันทร์อ่ะ
เออ
คือมันไม่ใช่เกมแค่ในสนาม แต่อยู่บนอัฒจันทร์คุณก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้เล่นคนที่สิบสองของทีมอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้ว้าวมาก
ซึ่ง ซึ่งผมแบบฟังแล้วผมแบบเหี้ย ผมรู้สึกผมไม่คู่ควรเป็นแฟนลิเวอร์พูลเลยอ่ะ ผมว่า เออ ถ้ากูไปถึงแล้วกูร้องเพลงเชียร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือผมว่ากูไม่ได้ทำหน้าที่ป่าววะซึ่งมันคือการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียว
<laughs> เออ อืม
คือมันคือสิ่งที่หนังพยายามจะสื่อพยายามจะบอกด้วยว่าชัยชนะในครั้งนี้แชมป์ในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ผลงานของผู้จัดการทีม มันไม่ใช่แค่ผลงานของนักเตะในสนาม แต่มันคือผลงานของแฟนๆทุกคนทั่วโลก
อืม
มันมีการไปสัมภาษณ์แฟนที่บราซิล
ใช่
อียิปต์ เอ่อ เมืองจีน
อืม
ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละคนเขาก็จะมีเหมือนกับ story เล็กๆแต่ละที่ก็มี story เล็กๆว่าในส่วนใน
อา
part ของเขาเนี่ยมันเป็นแฟนบอลยังไง อย่างเราได้เห็นเทปของแฟนบอลที่เป็นอเมริกาอยู่อเมริกา
ครับ
แล้วเวลาเตะมันผิดกับบ้านเรา บ้านเราคือเป็นเวลากินกินกับแกล้มกินเบียร์ได้
กินเบียร์เออ
แล้วก็ดูบอลไปหัวค่ำไปจนถึงดึกๆอ่า
ครับ ซึ่งมัน perfect มากเลยนะ
ซึ่งมันดี ซึ่งมันดี มันเป็น entertainment ที่แบบดูช่วงในเวลา
ครับ
prime time
อืม
แต่อย่างอเมริกาเงี้ยเขาบอกว่าหนูตื่นมาเข้าผับฟุตบอล ร้านร้านฟุตบอล
ใช่
ตั้งแต่เช้ามืด
เออ
ดูเสร็จแล้วถีบจักรยานไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อันเนี้ยคือโคตรตลกอะ
คือแบบ เอ๊ะ คนละมุมโลกมันก็มีอะไรที่ไม่เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
จริง
เออ หรือว่า เอ่อ แฟนที่เมืองจีนที่เขาบอกว่า
อาอู่ฮั่น
เอ่อ อู่ฮั่น
ครับ
แล้วทั้งเมืองเนี่ยมันเกิดล็อกดาวน์ เพราะช่วงโควิดระบาดพอดีแล้ว
อืม
ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาให้เขาไม่เครียดแบบอยู่ในบ้านก็ยังมีอะไรให้ให้ดูให้หวังในแต่ละสัปดาห์อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
คือเนี่ยครับมันพยายามจะเป็นการดึงจิตใจของแฟนๆว่าคุณก็มีส่วนนะ คุณก็มีส่วนคือเราประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเวลาที่ทุกคนควรจะได้รับเครดิตและการเฉลิมฉลองอะไรแบบนั้น
อืม เฮ้ย ผมว่านี่เรื่องจริงมาก ๆ เลยพี่
ทำไมไม่มีมาไทยเนาะ รถแห่ของเราที่ที่แห่
เนาะนั่นดิเออ
หลุด
เออมาถ่ายหน่อยว่าประเทศไทยมีสร้างรถสิบลงสิบล้อนะแแต่ว่าในช่วงอย่างตอนที่ผมดู
เออ เออ เออ
เอ่อ ฉากที่เขาไปสัมภาษณ์คนจีนในอู่ฮั่นที่ว่าแบบ เออ ในช่วงโควิดการล็อกดาวน์กักตัวมันเครียดมาก เพราะเขาอยู่ในคอนโด ห้องมันเป็นบล็อกเล็กๆจะไป
คนไทยเราก็รู้ดีแล้วล่ะอืม
ใช่ จะไปซื้ออาหาร จะไปซื้ออะไรมันดูแบบ โอ้โฮ
ไปไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เครียด
มันน่ากลัวมาก บอลเป็นสิ่งเดียวที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจ ผมมัน
อืม
relate กับตัวผมเหมือนกันนะ เพราะผมเองก็เป็นคนบ้ากีฬาชอบเตะบอล
อืม
แล้วการว่าในช่วงล็อกดาวน์โควิดเนี่ย ก็มีเนี่ยฟุตบอลเนี่ยอย่างได้ดูพรีเมียร์ลีกบ้าง หรือว่าเล่นเกมฟุตบอลในมือถือบ้างอย่าง เปส สองพันยี่สิบ ที่ผมเล่น มันก็ทำให้ผมแบบลืมช่วงเวลาที่เครียดๆไปได้ในช่วงระยะหนึ่งที่มันสำคัญมาก
อืม อืม ใช่ครับ ก็นี่แหละครับ คือมันก็เลยให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะแบบว่า โอเค มันมีความพิเศษตรงที่ว่า ถ้าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูล คุณก็จะดูแล้วคุณก็จะอิน
อืม
คือผมมองว่าจังหวะการเล่าเรื่อง วิธีการเล่าเรื่องทุกอย่างก็ทำออกมาได้สนุกดี
อืม
อ่า อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแฟนทีมอื่นก็อาจจะเหม็น เหม็นเบื่อหน่อยหรือเปล่า หรืออะไรแบบ อะไรทำนองนั้นนะ
อาจจะแบบมี อุ๊ย จะอ้วกได้ <laughs>
อา แต่อย่างไรใด ๆ ก็ตาม ผมมองว่าจุดที่สำคัญที่สุดอะ นี่คืองาน marketing สโมสร
ใช่ ถูกต้องโอ้
ชิ้นโตคือ
เห็นด้วย
อ่า ผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันว่า product ในโลกนี้จุดขายที่เข้มแข็งที่สุดคือ story
อื
อ่า คือเรื่องราว
ม
ทำไมเวลาเราจะซื้อของชิ้นหนึ่ง
อืม
แล้วเรื่องราวมันช่วยเพิ่มมูลค่าให้ของชิ้นนั้น
จริง
แล้วสโมสรฟุตบอลหรือสโมสรอะไรก็ตามระดับโลก ต่างล้วนก็มี มีสิ่งนี้ทั้งนั้น
Story อืม
คุณไปถามไป ไปดูแล้วจิ้มอะไรมา เรอัลมาดริด บาร์ซ่า แมนยู ทุกคนมี
อืม
story มีอัตลักษณ์
อืม
มีเอกลักษณ์ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเป็น และเป็นจุดขายของลิเวอร์พูลด้วย
อืม เห็นด้วย
อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นการส่งออกเผยแพร่
อืม
ประกาศศักดาไกลๆว่าโอเค นี่คือเรา
อืม
เรายิ่งใหญ่แบบนี้ เราแคร์แฟนแบบนี้อะไรแบบนี้
อืม
อืม
อย่างตอนที่ผมได้ดูอะ อย่างที่พี่กู้ได้บอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาได้มีการไปสัมภาษณ์แฟนบอลทั่วโลกใช่ไหมพี่มีไปบราซิล
ครับ
มีไปจีน ญี่ปุ่น หรือว่าแบบ เอ่อ อีกหลายประเทศอย่างอเมริกาอินเดียก็มี
อืม อืม
ซึ่งผมก็ตอนแรกผมตั้งคำถามนะว่า ทำไมเขาถึงไม่เลือกแฟนบอลที่พูดภาษาอังกฤษได้วะ
อืม
ทำไมถึงเลือกพูดภาษาท้องถิ่น แล้วผมก็เลยเข้าใจในตอนที่อยู่ในโรง อ๋อ เพราะมันจะได้ขายได้ในประเทศนั้นไง
อา
อย่างสมมุติว่าถ้าเราเป็น เอ่อ คนจีนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแฟนบอลพูดภาษาจีน
อืม
แล้วให้สัมภาษณ์ในหนังอะ มันเหมือนว่า เฮ้ย ภาษาบ้านเราอยู่ในหนัง
ใช่
ของอังกฤษนี่
อืม มันให้ความรู้สึก
เฮ้ยมัน
relate ได้
ใช่อย่างที่พี่กู้บอกเลยว่ามันเหมือน
อา
marketing การตลาดเลย มันเป็นการทำให้คนเขารู้ว่า
อืม
อ้าว นี่ที่อินเดียเขาอินลิเวอร์พูลนะ ที่จีนเขาอินลิเวอร์พูลนะ แบบ
อืม
แฟนบอลมันอยู่ทั่วทุกมุมโลก ทั้งโลกเนี่ย
อืม
ในหนังก็บอกว่ามีแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งหมด
สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน
สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน ซึ่งมันบ้ามากอะพี่
<chuckles>
คือผมอะไม่เคยคิดมาก่อน
ใช่
คือเอาจริงผมเล่าก่อนที่จะดูหนังเรื่องนี้นะ ผมรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นแค่แฟนบอลตัวเล็กๆคนหนึ่งที่นั่งดูลิเวอร์พูลในทุกแมตช์การแข่งขัน
อืม อืม
แล้วก็เชียร์เสมอ แล้วก็คิดแทนตัวเองว่า ถ้าเราเป็นโมซาลาห์ที่เลี้ยงแล้วส่งแล้วยิงออกอะ มันคิดอะไรอยู่วะ มันรู้สึกอะไรเปล่าวะ มันรู้สึกผิดเปล่าวะ แต่ในวันที่แบบหนังเรื่องนี้มันพาเราไปดูว่า เฮ้ย คนทั่วโลกอะ คลั่งไคล้โมซาลาห์มากแค่ไหน ยิ่งคนที่เป็นนับถือศาสนาอิสลาม ที่โมซาลาห์นับถืออะ คลั่งไคล้โมซาลาห์เหมือนแบบ เหมือนเป็นพระเจ้าอีกคนนึงอะ
อืม
มันเลยทำให้รู้ว่า โอ้โห สโมสรเรามันยิ่งใหญ่มากอะ
อืม
คือหนังเรื่องนี้มันแสดงความยิ่งใหญ่ของสโมสรให้เราเห็นว่าแบบลิเวอร์พูลแม่งคือมันมีความหมายมากแค่ไหนอะพี่
อืม นั่นแหละ พอพูดถึงขึ้นมาเลยคิดถึงบทสนทนาที่เราคุยกันในวันนั้นที่ อ่า คุณโจอี้ถามผมว่าผมดูบอลมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูลิเวอร์พูลเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเล่าของผมแล้วผมถามคุณโจอี้บ้างดีกว่าคุณโจอี้เชียร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เออ ผม
เริ่มต้นได้ยังไง
ผมถ้าผมจำไม่ผิดผมเชียร์เริ่มต้นปี สองพันห้า
อืม
ตอนที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยเจอราร์ด
อืม
สมัยยุค ยุคนั้นเลย ยุค ที ดับเบิลยู ชีเซ่ คือตอนนั้นจำความได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมรองบอล
อา
ที่เข้าไปแข่ง
ก็ไม่ได้เก่งแบบยังไม่ได้ได้แชมป์นะตอนนั้นเออ
ใช่คือเหมือนจำได้เลยว่ามาจากแบบยูฟ่าคัพมั้ง เตะยูฟ่าคัพเข้ามาแล้วแบบเหมือนได้ขึ้นมาอะไรสักอย่างอ่ะ จากรอบคัดเลือกแล้วได้ได้ขึ้นมาชนะทีมใหญ่ๆแบบที่ทุกคนก็งงชนะได้ไงวะ
อาๆๆ อา
แล้วก็ชนะไปเรื่อยๆ
อืม
ชนะไปเรื่อยๆ เป็นทีมรองบอลจนถึงไปแมตช์ชิงแชมป์เจอเอซีมิลานที่ทุกคนบอกว่ายังไงคุณก็ไม่มีทางผ่านทีมระดับหินที่มีอังเดรเชฟเชนโก
อืม อืม
อยู่ในขณะนั้นแล้วแบบโอ้มีใครบ้างตอนนั้นริคาโดกาก้าแล้วโอ้โหแบบมีแต่ตัวซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอะลิเวอร์พูลตอนนั้นมีแค่แบบดิกมาฮามันใช่ไหมพี่
อืม คือมันก็ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ใช่นัก
เจอราร์ด
มันไม่ใช่นักเก็ตแบบ Tier A อะ
ใช่
เออ
แล้วครึ่งแรกมา สามศูนย์ น่ะ
<chuckles> ครึ่งแรกก็โดนไปแล้วสาม
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อืม
ปิดไฟนอน
อืม
แต่ถ้าคนที่ปิดไฟนอนคุณจะพลาดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต
อืม
แล้วผมโชคดีมากที่ผมอาจจะนอนไม่หลับหรืออะไรในวันนั้นก็อ่ะเปิดทิ้งไว้อ้าวมันกลับมาว่ะแล้วมันเริ่มกลับมาแล้วภาพที่ผมเห็นน่ะมันคือภาพที่เจอราร์ด
อืม
cheer up ทุกคนน่ะแล้วผมแม่งขนลุกเว้ยพี่
บิลด์ลูกทีมว่าแบบ ต้องเอา ต้อง ต้องเอาไอ้เหี้ยอะไรงี้
ตอนนั้นผมแม่งขนลุกมากแล้วผมก็แบบโหคนนี้แม่งคือแบบผู้นำจิตวิญญาณน่ะ
อย่าอย่าทิ้ง กัปตัน กัปตัน
คือผมมองว่าเขาไม่ใช่แค่นักฟุตบอลแล้วเขาคือผู้นำจิตวิญญาณน่ะ
อืม อืม
แล้วมันทำให้สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้อะวินาทีนั้นผมบอกเลยว่ากูรักทีมนี้ว่ะ
อืม
แล้วผมก็อินกับทีมนี้ทุกครั้งที่ผมพูดเรื่องนี้อะพี่
อืม
จริงๆ
นะ ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่แบบว่าสวยงามที่แต่ละคนอาจจะมีใครเข้ามาแหย่เชียร์ทีมตอนไหนก็อาจจะมีเรื่องราวที่แบบว่าต่างๆกันไปเนาะ อย่างของผมเนี่ย ตอนนั้นคุณโจอี้ถามผม ผมก็เล่าให้ฟัง ผมบอกว่า ผมเริ่มดูบอลช้ากว่าเพื่อนคนอื่นในโรงเรียน ผมเรียนโรงเรียนชายล้วนนะ อ่า แล้วเพื่อนทั้งโรงเรียนสมัยที่แบบว่าเข้าช่วงทีนสิบสอง สิบสาม เขาเริ่มสนใจฟุตบอลกันแล้ว แล้วช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่แมนยูมันดังมาก
อืม
เออ ยังมีแบบ คันโทน่ามีรอยคีน
อืม
เบคแฮม กิ๊ก สโค อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็บ้ากันทั้งโรงเรียนเลย แล้วผมก็เป็นคนที่ดูบอลช้ากว่าคนอื่น ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ ทีมนี้มันน่าหมั่นไส้ว่ะ ทีมนี้มันอะไรเก่งอะไรนักหนาเนี่ย คือแบบเออ
เออ
มัน มันทำไมทุกมันดังอะไรขนาดนั้นวะเออ
เล่นยังไงก็ชนะเออ
ขนาดน้องสาวผมอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ ไม่ได้ดูบอลอ่ะ ยังตัดรูปเบคแฮมจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอ่ะ ติดฝากำแพงห้องนอน
อืม
จนผมแบบ เฮ้ย มันเกินไปปะวะ แล้วมันเลยทำให้เราเกิดความหมั่นไส้ทีมนี้อยู่
เออ
ปรากฏว่าวันหนึ่งสมัยนั้นยังมีเคเบิลทีวี มี ยู บี ซี ไอ บี ซี อะไรเงี้ย แล้วเขาชอบเอาเทปการแข่งขันแมตช์เก่าๆมาเปิด แล้วผมก็ได้ดูแมตช์ที่แมนยูเตะกับลิเวอร์พูล อ่า แมตช์นั้นเสมอ สามสาม อืม แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันทีมอะไรวะเนี่ย ทำไมมันสู้แมนยูได้
อืม
คือไม่รู้จักลิเวอร์พูลนะ รู้จักแมนยูก่อน แล้วว่า เฮ้ย ทำไมมันสู้แมนยูได้วะ แปลว่ามันต้องเก่งใช้ได้อะ คือยังเคยมานั่งคิดตลกตัวเองว่า ไอ้เชี่ยถ้าวันนั้นเขาเปิดเทปเวสต์แฮมอะ ผมก็คงเป็นแฟนเวสต์แฮมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
เออ ก็ ก็นั่นแหละ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า เอ้ย ผมลองตามดูลิเวอร์พูล แล้วก็คอยเชียร์เขาว่าให้เขาสู้แมนยูให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งช่วงนั้นมันก็สู้ไม่ได้เลย
อืม
ส่วนใหญ่แมนยูเป็นแชมป์เราจะอยู่ที่สามบางทีหกบ้างอะไรประมาณนั้น แต่ก็คือตามเชียร์มาเรื่อยๆ แล้วก็เห็นความสำเร็จการเติบโตของนักเตะหลายๆคน อย่างเจอหลาดนี่ผมต้องบอกว่าเห็นตั้งแต่ยังเป็นเด็กกระโปกอะ
ตั้งแต่ตัด skinhead เลย
ตัด skinhead แล้วไม่ใช่ตัด
เออ
skinhead อย่างเดียว คือไล่เตะคนแบบมั่วซั่ว
เออ
คือเจอหลาดเล่นลงสนามแรกๆแบบเจอใครก็เตะเตะแบบโหดๆอะเออเออแบบเด็กๆห้าวๆอะไรเงี้ย
ห้าวมาก ห้าวมากตอนนั้น
จนเห็นเขาเก๋าขึ้นเก่งขึ้นในทุกๆวัน จนแบบว่ากลายเป็นกัปตันทีม
อืม
แล้วเป็นคนที่แบบนำความสำเร็จมาสู่ทีมอะไรเงี้ย เป็นเดอะแบกของทีมได้อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นการเดินทางที่แบบว่า พอมันคิดย้อนกลับไปแล้วมันมีความสุขมาก แล้วก็ทุกวันนี้ คือด้วยความที่วัยเขาอะ ตอนนี้เขาก็เก็บประสบการณ์อยู่ แล้วผมเชื่อว่าสักวันนึงเขาจะกลับมา
อืม
เขาต้องกลับมาแน่ๆ ในฐานะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังรุ่งเลยนะ ในการเป็นผู้จัดการทีมเนี่ย
อ่า ใช่ไหม
กำลังรุ่งเลย <chuckles>
ก็เขาอยู่ลีกสกอตนี่ ใช่ป่ะอ่า
ใช่ครับ
ซึ่งความยากมันอาจจะไม่เท่ากัน คือมันเลยยิ่งทำให้แชมป์ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันสำคัญมาก เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าโลกนี้มันจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว มันจะไม่มีแมนยูยุครุ่งเรืองที่ประเภทแบบ สิบ ปีได้แชมป์แบบ
ตลอดกาล
ห้าแชมป์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีละ
อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ครับ
คือผมคิดว่ามันจะเป็นการเบียดกันแบบได้หนึ่งปีเว้นหนึ่งปี
ใช่
สองปีเว้นหนึ่งปีแบบ แล้วก็จะสอดแทรก
อืม
สลับกันมา เพราะว่าทุกทีมเขาก็มีเศรษฐีมาเทคมีเงินอะไรทั้งนั้นทั้งนั้น
เฮ้ยผมเห็นด้วยนะเรื่องนี้เพราะเราจะเห็นว่าแบบ
อืม
โอ๊ย ทีมต่างๆเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
โอ้เอเวอร์ตันเข้ามานะโอ้โหแข็งขึ้นเยอะเลย
อืม
แล้วไหนจะมีเวสต์แฮมที่รุ่งๆขึ้นมามีดีแคนไลท์ที่เชลซีอยากได้มีแบบกองหน้าเทพๆจี๊ดๆหลายตัวโอ้โหมันมันเล่นดีขึ้นทุกทีมอ่ะพี่
อืม อืม
นิวคาสเซิลก็มีบางช่วงที่เล่นดีขึ้นมาโอ้โหมันมันเลยกันว่ามันไม่ใช่แค่ทีมใหญ่อย่างเดียวที่จะมีโอกาสเป็นแชมป์เลสเตอร์ก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบทุกอย่างมันดูเป็นไปได้หมดเลยนะ
อืม
อืม
ก็เป็น เป็นลีกที่แข่งขันกันสูง
ครับ
มาตรฐานสูง คือเอาสถิติมาดูแบบยอดที่แพ้ได้ต่อหนึ่งฤดูกาลแต้มที่คุณต้องทำได้
อืม อืม
ประตูที่คุณต้องยิงได้ อย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โฮ แบบ
มันไม่ง่ายแล้วนะ
ต้องร้อยคะแนนน่ะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบ
ครับ
มันไม่ใช่ง่าย ๆ อีกแล้วครับคือหลังจากนี้ก็จะยิ่งเดือดขึ้นไปเรื่อย
อืม
ๆ ลีกอื่นไม่รู้นะ
ใช่
แต่ลีกเนี้ยมัน มันจะเป็นอย่างเงี้ยผมว่า
อืม อืม
อืม
กลับกลับมาที่หนังเรานิดหนึ่งพี่ตอนแรกก่อนที่ผมจะไปดูเรื่องนี้เนี่ย
ประมาณนั้น อืม อืม
ผมก็งงกับชื่อหนังเหมือนกันนะตอนแรกก็แบบ
อา
ทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้
ใช่ อันนี้ผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่า
เออ
เฮ้ย ทำไมมันชื่อมันเหมือนหนังแอกชัน
เออ
เออ หนัง หรือว่าหนังแบบ
เออ
ภัยพิบัติอุกกาบาตถล่มโลกหรืออะไรอย่างงี้
มันดู drama จังวะอะไรเงี้ย
อา
เออ
ก็จริง ๆ แล้วหนังมันอธิบายตัวเองค่อนข้างจะเคลียร์ในช่วงตั้งแต่เริ่ม และตอนจบก็ย้ำอีกที
ใช่ครับ
ว่า ชื่อของหนังอะมันคือการผ่านพ้นช่วงพายุ
อืม
คือตามเนื้อเพลงมันเป็น ชื่อหนังอะมันเป็นท่อนหนึ่งของเพลง
ใช่
You Never Walk Alone
อืม
ซึ่ง อ่า เขาจะบอกว่าหลังจากที่พ้นพายุไปแล้วอะ ท้องฟ้ามันก็จะกระจ่างแจ่มใส
ใช่
ก็มันเหมือนกับว่าเราพ้นจากช่วงเวลาที่เลวร้าย เพราะว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาของสำหรับแฟนลิเวอร์พูลก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่มืดมนเหลือเกิน
อืม
ช่วงที่มันแบบว่า หยิบจับความสำเร็จอะไรไม่ได้เลย อะไรแบบเนี้ย
ครับ
แล้วแชมป์เมื่อปีที่แล้วมันคือการปลดล็อกแล้วเคลียร์แล้ว
อืม
เราจะก้าวสู่ยุคใหม่ สู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิม
ใช่ อืม
แต่รู้สึกจะชื่นมื่นกันได้ ไม่ถึงครึ่งปีดีก็
<chuckles>
ก็จะมี มีอะไรให้แบบว่า เฮ้ย มันก็จะเป็น
แต่ผมเชื่อนะพี่ว่าเด็กลิเวอร์พูลเนี่ยมีภูมิคุ้มกันของความอดทนที่สุดยอด
อา
ถึงขนาดมีมีมในตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่เราได้แชมป์นะว่าเฮ้ยแบบเธอยังไม่เชื่อเราอีกเหรอว่าเรารักเธอมากแค่ไหนเราแฟนลิเวอร์พูลนะเว้ย <laughs> เออเป็นการว่าอ๋อ
<chuckles> อ๋อ เข้าใจ เออ
เออ
แบบว่านี่กูรักทีมที่แบบว่าไม่เคยให้อะไรกูเลย ว่างั้นเวลานานอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ก็ยังอดทนรอขนาดแบบ เอ็มวี
แหม
พี่สแตม
อา
ยังแอบเอาไปทำให้พีทพัชระเชียร์ลิเวอร์พูลเลยเออก็ตลกดี
<chuckles> นะ คือตอน ตอน ตอนที่ยังแบบว่าฟอร์มดี ๆ ของฤดูกาลก่อน มันมีคนถามผมว่า ตอนนั้นยังไม่ตกรอบแชมเปี้ยนลีก ถามว่าถ้าได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกอีกครั้งกับเอาไร้พ่าย จะเอาอะไร
อืม
อืม ผมก็บอกว่า ผมเอาไร้พ่าย
โอ้โห
เพราะว่ามัน เขาถาม "เฮ้ย พี่แชมเปี้ยนลีกอีกถ้วยต่อกันไม่เอาเหรอ?" ชีวิตกูอะ กูเห็นมา สองชูแล้วเออ
นี่ เออ
กูอยากเห็นแชมป์พรีเมียร์ กูไม่รู้ตายไปกูจะได้เห็นหรือเปล่าแล้ว
<laughs> ใช่
Undefeated นี่แม่งเท่มาก เพราะผมเห็นอาร์เซนอลทำได้ตอนปีนั้นน่ะ
ใช่
คือ
โคตรเท่อะ
โอ้โฮ มันเท่จริง ๆ คือแบบ
โอ้ในตอนนั้นใครเล่นวินนิ่งนี่ใช้อาร์เซนอลนี่ชนะอย่างเดียวเลยนะ
อืม
ทีมแม่งโคตรโหดเลยพี่ตอนนั้นนะ
ใช่ คือแบบ โอ้โฮ ได้ดูเบิร์กแคมป์ระบำผีเสื้อป่ะที่เขาแบบ เขาแตะแล้วเขาพลิกตัวแบบ
โห ใช่โหพริ้วมาก แล้วตอนนั้นก็มีอ่าโรแบร์ปิแลสเนอะเออเจลลี่อองลีโซแคมเบลวิเอล่าอะไรเงี้ยโอ้โห
เก่งจัด อ่าอ่า อ่า
แต่ละคนโคตรสุดยอดอะ ผม
<laughs> เดี๋ยว <laughs> คุยไปคุยมานี่เหมือน เอ่อรายการเรื่องเล่าความหลังเลยนะ นี่เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
<laughs>
โอเคโอเค ผมว่าโอเคใช้ได้แล้วล่ะยาวๆกำลังโอเคแล้วพอดีแล้ว
อ๋อ อืม
ก็ประมาณนี้นะ แต่คือสรุปอะอย่างไรก็ตามอะ ผมมีความรู้สึกว่า มันก็เป็นแค่พายุอีกลูกหนึ่งครับ
อืม
คือพายุลูกเก่าอะมันผ่านไปแล้ว
ใช่
แล้วมันก็จะมีพายุลูกใหม่เข้ามา มันเป็นธรรมดาของชีวิต เป็นธรรมชาติ
อืม
แล้วเราก็จะต้อง ฝ่าฟันมันต่อไป
อืม
คือ เขาจบหนังเรื่องนี้ด้วยเพลง You Never Walk Alone ซึ่งก็ถูกก็เหมาะสม appropriate มากก็ว่า Walk on walk on with hope in your heart and you never walk alone ก็คือ
อืม
จะมีพายุมาอีกกี่ลูก เราก็จะเดินต่อไป
ใช่ ด้วยหัวใจของพวกเรา
ก็ต้องฝ่าฟันมันใช่ ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง
และก็จะไม่มีใครเดินอย่างเดียวดาย
ใช่เพราะเราจะไม่ทิ้งกันอะไรทำนองนั้น
โคตรซึ้ง
ใช่
ดีมาก
จบสวยจบสวย
อืม จบสวยมาก
อืม
สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปเนี่ย อยากให้ลองติดตามฟัง <laughs> Sport Journey ด้วยนะฮะ
อ่า
ผมนำเรื่องราวเจอร์เกนคล็อปคือผมไปดูในนั้นแล้วผมก็ เฮ้ย ผมอยากทำเรื่องของเขาเลย ผมอยากให้บางท่านที่ยังไม่ได้รู้เรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปว่า
อืม
เอ้ย เริ่มมายังไง เจออะไรมาบ้าง แล้วก็มีวิธีคิด ถูกเลี้ยงดูมายังไง เราจะได้เข้าใจเขามากขึ้น แล้วก็พอเหมือนผมหาข้อมูลนะกัน
อืม
ตอนแรกก็ศรัทธาอยู่แล้ว ก็ยิ่งศรัทธามากขึ้นกว่าเดิม
อืม
อยากให้ลองฟังกัน หลัง
ก็
ครับผม
ฟัง Showtime จบ แล้วเดี๋ยวไปฟัง
อืม
Sport Journey ตอนเจอร์เกนคล็อปแล้วผมก็แนะนำให้เข้าไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงด้วย
ใช่
คุณจะเห็น เห็นนิสัยจริงๆของเจอร์เกนคล็อปว่าเขาเป็นคนกวนตีน
มาก
<laughs> ปากร้ายอะไรเงี้ยแต่แต่เขาเขาเขาก็แบบเถนตรงและจริงใจ
ตลกมาก มีเสน่ห์มาก
เออเออเขาเป็นเออใช่บุคลิกสรุปได้ดีมากเลยคือแบบ
โอ้
charisma แบบมีเสน่ห์มาก
ใช่
อืม ประมาณนั้นคือเป็นคนที่คุยด้วยก็น่าจะเพลินอ่ะคือ
อืม
เราไม่มีทางรู้ว่าเขาจะกวนตีนเราตอนไหน
คือเหมือนว่าเขามีหลายบุคลิกหลายด้านในเวลาเดียวกัน คือผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้คนให้หลอมเป็นหนึ่ง
อ่า อืม
ใจเดียวกันแล้วเชื่อมั่นในตัวเขา คือผมเห็นบุคลิกของผู้จัดการทีมหลายคนนะ แล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์ว่าทำไม อย่างเช่นแบรนดอน โรเจอร์ทำไมถึงแบบไปได้ไม่ไกลเท่ากับ
อืม
เอ่อเจอร์เกนคล็อปเนี่ย เราก็จะเห็นว่าโหแบรนดอน โรเจอร์ข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งมาก
อืม
เขาไม่ค่อยให้สัมภาษณ์สื่อแรงๆ ไม่ค่อยเล่นเกมจิตวิทยาแต่เวลาที่ทีมโดนนำหรือว่าเล่นไม่ดีอ่ะ
อืม
เราจะเห็นแล้วว่าตัวเขาแดงมากเว้ยพี่
อืม
เหมือนข้างในเขาละอุอ่ะ แต่เขาไม่ระเบิดมันออกมาเว้ยพี่แต่เจอร์เกนคล็อปอ่ะเขาระเบิดมันออกมา
<chuckles> อ่าอ่า
เขาตะโกนเขาด่าเขาก็ตุ้น
อ่า
ทั้งลูกทีม ทั้งแฟนบอลว่าเฮ้ย เราต้องตั้งใจ เราต้องทำได้ เราต้องเต็มที่
อืม
แล้วการว่าพอมันจบเกมมันเต็มที่แล้วทุกคนมันออกมาดีอะ เขาเดินไปกอดแล้วทุกคนเขายิ้มอะ ทุกคนเขาหัวเราะแบบทักทายขอบคุณแฟนบอล
อืม
มันเลยกลายว่าโหคนนี้แม่งโคตรเท่เลยว่ะ แม่งเสน่ห์มันเยอะมาก
ใช่ ใช่ คือผมมีความรู้สึกว่า อารมณ์ทุกอารมณ์อะ ถ้าคุณเลือกเอามาใช้ได้เหมาะสมอะ คุณจะเป็นคนที่เก่งมาก
อืม
คือความโกรธมันเป็นพลังนะ มันเป็นพลังงานได้
ใช่
อ่า แล้วคือเขาก็รู้จักที่ channel ความโกรธกับคนอีกประเภทหนึ่งที่จะรู้สึกว่า กูสุขุม สุขุมอย่างเดียวเลย
เออ
เออ จะเก็บทุกอย่างเอาไว้อะไรเงี้ย บางทีมันก็ไม่ดี คือบางทีแบบดุเวลาที่จำเป็น ด่าเวลาที่ถูกต้องอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันดีกว่า
อืม
ดีกว่าที่จะแบบเป็น monotone ไปซะทุกอย่างอะไรแบบนี้
ใช่ เหมือนเขาเรียกใช้ถูกที่ถูกเวลาด้วย
อ่า ประมาณนั้น ก็เป็นลักษณะของผู้นำแหละครับ ผมคิดว่านะว่าการที่จะกระตุ้นได้ถูก
ครับ
เร่งเร้าได้ถูกอะไรแบบนี้แล้วก็สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับ
ก็สำหรับ The End of the Storm นะครับ ภาพยนตร์เฉลิมฉลองแชมป์สุดยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูล ผมยังไงก็แนะนำแฟน The Kop ทุกคนให้ไปดูแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
อืม สำหรับคุณจูน
ไม่เว้นแม้กระทั่งแฟนอื่นๆ ผมก็อยากแนะนำให้ไปดูเหมือนกันนะครับ เพราะอย่างน้องทิวที่ไปดูกับพวกเราก็เป็นแฟนเชลซี
อืม
ก็ทิวก็บอกว่า เฮ้ย พี่ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูล แต่ผมดูแล้วผมก็สนุกนะ
อ่า
เออ
เพราะมันมีเรื่องราวที่มหัศจรรย์อยู่ครับ
ครับ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันมีความพิเศษอะ คือทุกคนสัมผัสได้แหละว่ามันมีความพิเศษอยู่
อยากให้ลองเปิดใจกัน
ใช่
ครับผม
ประมาณนั้น ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอบคุณคุณโจอี้ในวันนี้เป็นพิเศษมากๆเช่นเดียวกัน
ขอบคุณมากเช่นเดียวกันครับพี่
หวังว่าจะมีโอกาสได้ฟีเจอริงกันอีกในหนังเรื่องอื่นๆ
ครับผม
เพราะว่าคุณโจอี้ก็ชอบดูหนังเนาะ
ยินดีครับพี่
อ่า นะ เผื่อจะมีหนังเรื่องไหนที่แบบว่ามาชนกันได้แล้วมาเจอกันได้อีก
ได้เลย
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณคุณโจอี้ ขอบคุณทีมงาน แล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดูหูฟัง และบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น กับผม กู้ คูลลิส ใน ShowTimePodcast